สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องบีเสรีไทยรถสวยเต็นท์รถขวัญใจมหาชนนะคะ วันนี้น้องบีจะพามาคุยกันเรื่องรถนั่นเองนะคะแล้วก็มาพร้อมกับแขกรับเชิญของเรานะคะ จะเป็นใครเดี๋ยวเราต้องมาดูกันค่ะ มาพบกับแขกรับเชิญของเราได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แนะนำตัวเลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้องเสรีไทยรถสวยเต็นท์รถขวัญใจมหาชนจ้า
ค่ะ ก็วันนี้เราจะพามาดูรถอะไรกันคะพี่น้องเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
คันนี้นะคะก็เป็นรถทำงานทำเงินนะคะเป็น Toyota Revo นะคะตอนเดียวนะคะตัว J นั่นเองนะคะก็มาความพิเศษของเขาเลยก็คือติดตู้มาให้แบบนี้เลยนะคะ
อืมเขาเรียกว่าตู้อะไรเหรอคะพี่น้อง
ตู้อันนี้นะคะเป็นตู้แห้งหรือว่าตู้เหลี่ยมนั่นเองนะคะก็ เป็นที่เขาติดมาให้ก็คือว่าเตรียมความพร้อมในการใช้งานเลย
อ๋อแล้วแล้วตู้อย่างนี้ล่ะคะพี่น้องเขาเรียกว่าตู้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็นตู้ทึบธรรมดาค่ะ
อ๋อแล้วมันแตกต่างกันยังไงคะตู้สองอันเนี้ย
ความความแตกต่างของเขานะคะถ้าเป็นตู้ตู้แห้งนะคะหรือตู้เหลี่ยมนะคะก็จะมีความตรงพื้นนะคะตรงพื้นของเขานะคะจะเรียบนะคะแล้วก็นะคะใส่บรรทุกของนะคะสามารถเรียงของอย่างเช่นกล่องอะไรได้วางได้ง่ายนะคะไม่เหมือนกับตู้ทึบนั่นเอง
โอ้สุดยอดไปเลยนะคะโอ้ย ค่ะรถคันนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่น้อง
พิเศษมากๆเลยนะคะเริ่มจากนะคะสินค้าของเราก่อนนะคะของเราคัดเกรด A มาทุกคันเลยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะเป็น Toyota Revo นะคะ ซึ่งวิศวกร Toyota นะคะได้ออกแบบนะคะตามหลักนะคะอากาศพลศาสตร์และแอโรไดนามิกนั่นเองนะคะ
ค่ะแล้วแอโรไดนามิกนี่มีประโยชน์ยังไงเหรอคะ
ก็ช่วยในเรื่องอการปะทะของแรงลมนะคะแล้วก็เรื่องการทรงตัวแล้วก็เรื่องประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ
โอ้แสดงว่ารถคันนี้นี่ประหยัดน้ำมันมากเลยใช่ไหมคะ
ประหยัดมากๆเลยจ้า
โอ้สุดยอดไปเลยค่ะแล้วความพิเศษอย่างอื่นนี่มีอะไรบ้างคะสำหรับคันนี้
ก็มีนะคะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันดีกว่านะคะเริ่มจากด้านนี้นะคะความพิเศษของคันนี้นะคะที่จัดกันมาให้นะคะก็คือล้อของเขานั่นเองนะคะเป็น
เป็น
ล้อแม็กเวลขอบสิบแปดนั่นเองนะคะ
ค่ะโอ้ยสวยมากเลยค่ะ ยางนี่ยางอะไรคะพี่น้องยางเท่าไหร่ล่ะคะ
ยางของเขานะคะสองสามห้านะคะทับสี่สิบห้านะคะขอบสิบแปดเช่นเดียวกันนั่นเอง ยางใหม่ด้วยนะคะอันนี้
โอ้สุดยอดเลยเงาวาวแบบนี้เลย
พิเศษให้เลย มาดูล้อด้านหลังนะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นล้อกระทะผานะคะ เหมาะสำหรับการบรรทุกนั่นเองนะคะ ยางของเขานะคันนี้นะคะ สองสองห้าทับเจ็ดสิบห้า นะคะ ขอบ สิบสี่ นั่นเอง เป็นยางมิชลินให้ด้วยนะคะ ใหม่ๆเช่นเดียวกันเลย ก็เดี๋ยวมาดูภายในตู้กันนะคะ ว่าความพิเศษของเขาแบบไหนนะคะ ช่วยเปิดหน่อยค่ะ
<laughs> ว้าว
นี่นะคะ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ ก็คือจะเรียบไปเลยนะคะ อันนี้เป็นความกว้างแล้วก็สะดวกสบายในการวางของเรียงของนั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับ เขาเรียกว่าคนที่ส่งพัสดุเนาะ ก็จะมีพวกกล่องนะคะ ค่อนข้างที่จะมีพื้นที่ให้ได้เรียงแบบเยอะมากเลยนั่นเอง
อืม น่าจะใส่ได้เยอะมากเลยนะคะโอ้
ใช่ค่ะ แล้วก็สะดวกสบายด้วยนะคะ
ยอดเลยตู้อันนี้
และตู้ตู้อันนี้นะคะ ก็เป็นตู้ที่ป้องกันความร้อนด้วยนะคะ ก็คือไม่ไม่ทำให้ไม่ร้อนมากกันความร้อนได้ดีนั่นเองค่ะ
จริงเหรอคะ
จ้ะ
อืม
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ
ใหม่มากเลยนะคะ เครื่องนี้มันมีอะไรยังไงบ้างคะพี่น้องแนะนำหน่อยนะคะ
คันนี้นะคะก็เป็นเครื่องนะคะ สองพันสี่ นะคะ หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ เป็น Toyota นะคะ แบบเดิมๆนะคะ ห้องเครื่องนะคะ ใหม่มากนะคะ เห็นได้ชัดเลยจากรอยมาร์คของเขานะคะ รอยอาร์คต่างๆนะคะแผ่นเพจนะคะ
โอ้ สุดยอดเลย
อันนั้นก็สำคัญนะสำหรับรถมือสองอย่างเรานะคะ
แผ่นเพจ
แผ่นเพจนะคะ เป็นแผ่นเพจที่ติดรถมานะคะทำให้เห็นว่ารถคันนี้เป็นเครื่องเดิมๆแน่นอนนั่นเองนะจ๊ะ
อ๋อหนูเพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าเขาดูกันแบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วคันนี้นะคะก็ยังเป็นระบบเบรกนะคะ เอ บี เอส ด้วยนะคะ พิเศษมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะท่านใดที่สนใจมองหารถใช้งานแนะนำเลยว่าตัวนี้พิเศษจริงๆนะคะ มาพร้อมตู้เหลี่ยมแบบนี้นะคะ สูงสองเมตรสิบนะคะ พิเศษมากๆ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันบ้างสักนิดหนึ่งนะคะ ก็จะพามาดูต่อที่ห้องโดยสารกันนะคะ นี่นะคะน้องบีดูนะคะว่าสวยขนาดไหนนะคะ
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ มันเป็นเบาะแบบไหนคะนี่พี่
อันนี้เป็นเบาะหนังนะคะ
เบาะหนังช่วยเรื่องอะไรเหรอคะ
ทำ ทำความสะอาดได้ง่ายนั่นเองนะคะ
โอ้ ทีนี้ถ้าทำอะไรหกก็ทำยังไงคะเช็ดได้โอ้
เช็ดได้เช็ดได้ง่ายเลยนะคะ
สุดยอดไปเลย ค่ะแล้วอันนั้นอะไรเหรอคะนั่นน่ะ ข้างบน
อ๋อ ข้างบนนะคะ เราติดกล้องหน้ารถให้ฟรีไปเลยนะคะสำหรับออกร้านที่เสรีไทยของเรานั่นเองนะคะ อันนี้เราก็ดูแลให้นะคะ เกี่ยวกับการใช้งานเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้นั่นเอง
ค่ะ ระบบปลอดภัยเอ้ยระบบความปลอดภัยมันมีอะไรยังไงบ้างคะ
นะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นมีระบบเบรกนะคะ เอ บี เอส นะคะ แล้วก็จะมี แอร์แบ็ก ด้วยกันนะคะ ทั้งสามลูกเลยนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้หนึ่งลูกพวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตรงใต้หัวเข่าคนขับนั่นเอง แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ อีกลูกหนึ่งนั่นเอง อันนี้ก็เป็น safety ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะคะ
ค่ะ แล้วเกียร์ของเขาล่ะคะพี่
คันนี้นะคะเป็นห้า speed เกียร์นั่นเอง
อืม
นะคะ แล้วก็ฝั่งทางผู้โดยสารนะคะ ตรงเบาะของเขานะคะ จะค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ นั่งได้สบายเลยนะคะ อันนี้ก็ทำมาตอบโจทย์การใช้งานนั่นเองนะคะ ได้ดีเลย
ค่ะสำหรับวันนี้พี่น้องก็พาเรามาชมรถคันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านบ้างไหมคะ
ก็ฝากนะคะสำหรับท่านที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ เป็นรถประเภทแบบนี้นะคะ หรือรถอื่นๆนะคะ ก็สามารถ มาที่หน้าร้านของเรานะคะ อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หรือช่องทางออนไลน์นะคะ ทางเพจ Facebook ของเรานะคะเสรีไทยรถสวยรถดีบุรีรัมย์นะคะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ทางเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ นะจ๊ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ถ้าพี่น้องพูดผิดประการใดนะคะ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้น้องบีก็กับพี่น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องนะช่วยติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องบีและพี่น้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ